สวัสดีครับผู้ชม เรามาฝึกเปลี่ยนประตูลูกบิดนะครับก็ได้ของมือสองมานะครับก็ดูสภาพมัน แบบนี้ก็ ดูแบบนี้น่าจะราคาแพงนะครับ ราคาก็นู่นนะครับปลาเข้าประมาณสักสามร้อยขึ้นนะครับพวกนี้นะครับ ถ้าร้อยกว่าบาทไม่ค่อยทนนะครับมาดูครับ ผมจะลองแกะมันจะมีอยู่ข้างในนะครับ เอานี้เขาแทงเข้าไปนะครับแทงเข้าไปให้มันหลุดออกมา เอาดูกันครับ แทงเข้าไปให้มันหลุดมันจะมีบ่าล็อกอยู่นะครับผู้ชม นี่ครับหลุดอย่างนี้ครับผู้ชมนี่ เราไปดูข้างในแล้วก็ ถอดนี้ออกก่อนครับ ระวัง เราเราก็ค่อยฝึกเอาครับ ฝึกเปลี่ยนเองได้คุณผู้ชม ก็ค่อนข้างไม่ ยากเท่าไหร่นะครับ นี่แกะตัวนี้ออกก่อนครับเพื่อ เราจะทดลอง ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขันน็อตออกก่อนครับ ไม่รู้จะใส่ลูกนี้ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่า มัน มันมาคนละรุ่นกันครับเราจะลองลองดูกันนะครับ มาคนละรุ่นกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใส่ไม่ได้แล้วก็เอาของเก่าใส่ของเก่ามันก็ เริ่มจะชำรุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะคงหา วิธี หยอดน้ำมันไม่หยอดเหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอหยอดน้ำมันก่อนนะครับหาน้ำมันมาหยอดนะครับ น้ำมันน้ำมันสองทีครับ เอามาต่อคลิปกันเลยครับอย่าหยอดเยอะครับ ถ้าจะใช้โซเนกโซเนกมันจะแห้งไวครับน้ำมันสองทีใหม่ๆแล้วครับมันจะไม่ค่อยแห้งนะ ใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเปื้อนมือ นี่ตรงนี้ครับผู้ชมนี่ ดูแล้วมันจะเป็นสนิมมันก็มันไม่ของมือสองแล้วจะลองดูเปลี่ยนดูว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็โอเคครับ ถ้าได้ของมือสองมันก็เก็บไว้ครับเพราะว่า บางครั้งเขาก็จะใช้โดยดีอยู่นะครับ ถ้าซื้อใหม่ราคามันแพงนะผู้ชม ในของมือสองบางครั้งเขาแกะออกขอใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่า เขาจะใส่ให้มันสวยๆแบบนี้มันไม่สวยนะครับแต่ว่าเรามาใช้งานได้เดี๋ยวลองใส่ดูครับ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ ตัวนี้แกะออกก่อน เสร็จแล้วเราพยายามสอดเข้ามาครับ สอดป๊อเราก็ลองบิดดูครับว่าบิดได้ไหม บิดได้บิดได้เรา บิดได้เราก็ประกอบเข้าไป ผมเอาน็อตไปไว้ตรงไหนแล้วคุณผู้ชม อ่า เข้าไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาทดลองดูว่า จะใช้ได้ไหมนะครับ เข้าไปเข้าไปให้ตึงๆมือพอครับ ถ้าคนตึงมือแล้วก็ลอง ลองบิดดูครับอ่าน่าจะใช้ได้นะคุณผู้ชมนี่ลูกนี้มันหมุนนะครับ แล้วเราก็จะประกอบไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อนเนาะ ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวอันนี้เข้าไปก่อน ครับ เออยังไม่มันมันจะกึบเข้าไปนะครับนี่จะกึบเข้าไป แล้วก็ สอดนี้เข้าไป มาอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวก่อนนะครับมันอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้มันจะมีแบบมีบาร์ตรงนี้นะครับบาร์ตรงนี้เข้ามาเราออกอย่างไรก็ออกอย่างนั้นนะครับมีสักครู่เดียวเราดึงเราจิ้มอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดูบาร์อย่างนี้บาร์นี้อย่างนี้เข้าไปตรงนี้นะครับ ให้มันตรงๆครับ ได้เปล่า เดี๋ยวผมขอดูบาร์กันครับ อ่าดันไปเฉยๆแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ครับดันเข้าไปง่ายมันจะมีตรงนี้ครับเวลาที่จิ้มก็เอาพวก นี่ ผมทำพิเศษขึ้นมาเล็กๆแต่ตัวของเขามีนะส่วนมากก็ตัวของเขาที่ ที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะติดมาอยู่แล้วครับตัวจิ้มเนี่ยครับเป็นตัวจิ้มนะนะ แต่ว่าถ้าเป็นของเก่าแล้วทีนี้มันก็ เขาก็จะหายเราก็ทำตะปูทำมาแบบนี้แล้วครับนี่ตะปูทำมาแบบนี้จิ้มเอานะ ตะปูตอกตอกตอกนะตะปูนิ้วตะปูสองก็ได้ครับตอกตอกแล้วทำด้านปากกานี่ขึ้นมาเนี่ยให้มันยาวๆหน่อยเพื่อทำงานสะดวกนะ นี่ก็สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้มันจะ เดี๋ยวก่อนนะครับว่ามันก้องแก้งก้องแก้งนะผมดูก่อนนะ อ่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวก็ลองล็อกดูนะลองล็อกดูครับ ล็อกดูแล้วก็เนี่ยข้างข้างนอกยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ได้ไหม อ่าใช้ได้ครับนี่เราหยอดน้ำมันมันมันจะติดที่ว่าบางครั้งมันเป็นสนิมข้างในหรือใช้ได้ครับมือสองที่เราเขาแกะออกนะครับ ที่เขาแกะออกที่ว่า สาเหตุที่ว่ามันล็อกล็อกตรงนี้แล้วมันบิดไม่ได้เพราะว่า สนิมมันมันไปกินด้านในนะครับเวลาหยอดน้ำมันปั๊บ น้ำมันก็จะไป ทำความให้ลูกลื่นด้านในเขาลื่นนะครับสามารถล็อกได้นี่ อันนี้ก็มันมีกึ๊บนี่มันกึ๊บเข้าไปนะครับไม่เป็นไรนี่ ดันเข้าไปนะได้ไหม ได้แล้วครับเนี่ย นี่มันเป็นกึ๊บเนี่ยเนี่ยดันเข้าไปเนี่ยล็อกแล้วนะ แต่ด้านนี้น่าจะเป็นเกลียวนะเป็นเกลียว ใช้ได้ แต่มันมันไม่มีลูกกุญแจนะ อย่า อย่ามือเผลอไปล็อกเราเปิดไม่ได้นะครับของมือสองไม่มีกุญแจมานะครับ ร้องเปิดไม่ได้ร้องไห้ตายนะ ให้ปิดอย่างนี้ก็พอนะครับนี่อย่าอย่าแบบ อย่าเผลอไปล็อกอย่างนี้ก็ล็อกปุ๊บ เราเข้ามาไม่ได้นะไม่มีกุญแจนะเป็นเรื่องนะ แต่อยู่ด้านในได้ดีครับ เราล็อกไม่ให้แบบนี้เราไม่ให้ยุงเข้าท่านเองครับ ไม่ให้ยุงเข้า แต่ก็ ด้านในเราก็มาใส่ตัวล็อกอย่างนี้เอาคุณผู้ชมนี่ ตัวนี้เอา อันนี้ก็อันนี้เป็นของมือสองเหมือนกันครับ อันนี้ของผมก็ ของเก่าผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ของเก่ามันผมซ่อมมาหลายครั้งแล้วผมไม่มั่นใจมันสักครู่มันก็ล็อกนะครับอันนี้ก็ สามารถที่เอาไปใช้ได้อยู่นะครับหยอดน้ำมันนะครับ ใช้ได้อยู่ อันนี้ราคามันถูกแต่ราคาแพงจะเป็นอย่างนี้ครับราคาแพงนะราคาถูกเป็นอย่างนี้ครับ ถูกก็สามร้อยบาทนะคุณผู้ชม อันนี้เราประกอบเข้าเหมือนเดิมคุณผู้ชม อันนี้ก็ ประกอบเข้าเหมือนเดิมเนี่ยครับ เออ อย่าให้มันหายครับมันหาย ประกอบเข้าไปเพื่อน็อตน็อตมันจะหาย น็อตตัวนี้ครับมันจะหายเนี่ยน็อตตัวนี้ ประกอบเข้าเก็บไว้พอเราเราใช้ได้อยู่ครับตัวนี้นะเอาไปใช้ งาน ที่เราไม่ล็อกนะครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ในการ เปลี่ยนกุญแจแบบนี้นะครับว่าทำกันอย่างไรนะ